สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya นะคะ ก็เรียนเชิญเพื่อนๆค่ะ ถวายลมหายใจเพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา นะโมพุทธายานิพพานะปัจจโยโหตุนะคะ แผ่ความรักความเมตตาเป็นอัปปมัญญาพรหมวิหาร แผ่ไปทั่วราชสากล แผ่ไปไม่มีประมาณ ไม่เลือกที่รัก ไม่มักที่ชังนะคะ ก็เรียนเชิญค่ะ นั่งให้สบายๆค่ะ หายใจก็สบายๆ หายใจเข้าก็รู้สึกว่าโล่งโปร่ง เบาสบาย หายใจออกก็ผ่อนคลายค่ะ รู้เนื้อรู้ตัว รู้สึกตัวทั่วพร้อม รู้สบายๆค่ะ สาธุสาธุขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ แต่ละคลิปก็จะไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็ ขออนุญาตเพื่อนๆด้วยค่ะ ขออนุญาตสวัสดีเพื่อนๆก่อนเลยนะคะ สวัสดีนะคะ คุณโมนิก้าเฮาส์คุณบามา คุณสายใจ คุณแขก สวัสดีค่ะ คุณแคนดี้แมน คุณแคนนาแมน คุณแอสตรู สวัสดีค่ะ คุณ Radical Beam ค่ะ คุณสมพงษ์ค่ะ คุณอภิชาติด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณยุพา ยุพานัยไหมคะ ขออภัยถ้าอ่านผิดนะคะ คุณนันทวัน นันทวัง คุณจิรพัฒน์สวัสดีค่ะ คุณแคนนี่ พัก คุณเคนยาพักคะ คุณหนูเพียรด้วยค่ะ สวัสดีนะคะ มีเพื่อนๆใหม่เข้ามา คอมเมนต์คุณสายใจก็มาบ่อยๆกับขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ คุณโคชพันธ์นะคะ สวัสดีค่ะ คุณสุพัฒสอนค่ะ ขอบพระคุณนะคะ มาคอมเมนต์ สวัสดีค่ะ คุณปริยาทอง คุณ WVA 661 สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณบุ๋มด้วย คุณสุมนจิตคะสวัสดีนะคะ คุณสมวง คุณวิมลอนุสิน สวัสดีคุณวรรณภาค่ะ คุณเคียรี่ด้วยนะคะ คุณ GDGD ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพงวรุษด้วย คุณฐานิตา คุณเซฝน สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ ก็ได้ทักทายนะคะ ขอ สวัสดีเพื่อนๆที่เอ่ยนามและมิได้เอ่ยนาม ขอเพื่อนๆทุกท่านมีความสุขในที่ทุกสถานและในการ